สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หก บีเยริวแพ้กับโคเปนเฮเกนไป สองต่อสาม คาราบักแพ้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม สองต่อสี่ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเสมอกับนิวคาสเซิล สองต่อสอง เรอัลมาดริดแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อสอง เบนฟิก้าเอาชนะนาโปลี สองต่อศูนย์ คลับบรูซแพ้กับอาร์เซนอล ศูนย์ต่อสาม แอตเลติกบิลเบาเสมอกับปารีสแซงต์แชร์กแมง ศูนย์ต่อศูนย์ ยูเวนตุสเอาชนะปาฟอส สองต่อศูนย์ และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เสมอกับโบโดกลิมไป สองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นอาร์เซนอลมีอยู่สิบแปดคะแนน ที่สองเป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่สิบห้าคะแนน ที่สามเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่สิบสามคะแนน ที่สี่เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่สิบสามคะแนน ที่ห้าเป็นอาตาลันตามีอยู่สิบสามคะแนน ที่หกเป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่สิบสองคะแนน ที่เจ็ดเป็นเรอัลมาดริดมีอยู่สิบสองคะแนน ที่แปดเป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่สิบสองคะแนน ที่เก้าเป็นลิเวอร์พูลมีอยู่สิบสองคะแนน ที่สิบเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่สิบเอ็ดคะแนนที่สิบเอ็ดเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีสิบเอ็ดคะแนน ที่สิบสองเป็นนิวคาสเซิลมีสิบคะแนน ที่สิบสามเป็นเชลซีมีสิบคะแนน ที่สิบสี่เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมีสิบคะแนน ที่สิบห้าเป็นบาร์เซโลนามีสิบคะแนน ที่สิบหกเป็นโอลิมปิกมาร์เซยมีเก้าคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นยูเวนตุสมีเก้าคะแนน ที่สิบแปดเป็นกาลาตาสลายมีเก้าคะแนน ที่สิบเก้าเป็นโมนาโกมีเก้าคะแนน ที่ยี่สิบเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมีเก้าคะแนน ที่ยี่สิบเอ็ดเป็น พี เอส วี เอลเฟนมีแปดคะแนนที่ยี่สิบสองเป็นคาราบักมีเจ็ดคะแนน ที่ยี่สิบสามเป็นนาโปลีมีเจ็ดคะแนน ที่ยี่สิบสี่เป็นโคเปนเฮเกนมีเจ็ดคะแนน ที่ยี่สิบห้าเป็นเบนฟิก้ามีหกคะแนน ที่ยี่สิบหกเป็นปาฟอสมีหกคะแนน ที่ยี่สิบเจ็ดเป็นยูนิองแซงกิรุสมีหกคะแนน ที่ยี่สิบแปดเป็นแอตเลติกบิลเบามีห้าคะแนน ที่ยี่สิบเก้าเป็นโอลิมปิกอสมีห้าคะแนน ที่สามสิบเป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีสี่คะแนน ที่สามสิบเอ็ดเป็นคลับบรูซมีสี่คะแนน ที่สามสิบสองเป็นโบโดกลิมมีสามคะแนน ที่สามสิบสามเป็นซาลาเวียปรากมีสามคะแนน ที่สามสิบสี่เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีสามคะแนน ที่สามสิบห้าเป็นบีเยริวมีหนึ่งคะแนน และที่สามสิบหกเป็นไครัตอัลมาตีก็มีหนึ่งคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite กันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่หก เอฟ ซี โซนเสมอกับเมลเบิร์นซิตี้หนึ่งต่อหนึ่ง และซันเฟรชเช่ฮิโรชิมาก็เอาชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัวไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม A ที่หนึ่งเป็นวิสเซลโกเบมีสิบสามคะแนน ที่สองเป็นมาชิดะเซเวียมีสิบเอ็ดคะแนน ที่สามเป็นซันเฟรชเช่ฮิโรชิมามีสิบเอ็ดคะแนน ที่สี่เป็นเมลเบิร์นซิตี้มีสิบคะแนน ที่ห้าเป็น เอฟ ซี โซนมีเก้าคะแนน ที่หกเป็นยะโฮมีแปดคะแนน และที่เจ็ดเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มีแปดคะแนน ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ทู เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่หก เปอร์ซิบันดุงเอาชนะทูแบงคอกยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อศูนย์ และสลังงอก็แพ้กับไลออนซิตี้ไปศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม G ที่หนึ่งเป็นเปอร์ซิบันดุงมีสิบสามคะแนน ที่สองเป็นทูแบงคอกยูไนเต็ดมีสิบคะแนน ที่สามเป็นไลออนซิตี้มีสิบคะแนน และที่สี่เป็นสลังงอก็มีหนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบ อิปสวิชทาวน์เอาชนะสโต๊กซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ ดาร์บี้เคาน์ตี้เสมอกับมิลวอล หนึ่งต่อหนึ่ง บริสตอลซิตี้เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ สองต่อสอง และฮัลซิตี้ก็เอาชนะเล็กแฮมไป สองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นโคเวนทรีมีอยู่ สี่สิบสี่ คะแนน ที่ สอง เป็นมิดเดิลสโบรมีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ที่ สาม เป็นมิลวอลมีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ที่ สี่ เป็นอิปสวิชทาวน์มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน ที่ ห้า เป็นเพรสตันมีอยู่ สามสิบสอง คะแนน และที่ หก เป็นฮัลซิตี้ก็มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ ยี่สิบสอง เป็นพอร์ตสมัธมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน ที่ ยี่สิบสาม เป็นนอริชซิตี้มีอยู่ สิบสี่ คะแนน และที่ ยี่สิบสี่ เป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ก็ติดลบอยู่ที่ เก้า คะแนน และผลฟุตบอลหญิงซีเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทีมชาติไทยก็เอาชนะสิงคโปร์ไป สองต่อศูนย์ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ